เย้ว้าว
อ๋ออ้าวสวัสดีครับกลับมาในบูธเกมเมอร์สตูดิโอครับอันนี้คือเกมบอสซีครับ อ้าวเดี๋ยวเพื่อนผมนะครับแพมเจ้าเก่ามาเด
อ๋อ
มาเดไปแล้ว
เจอทหารครับลายเพี้ยว
โอ้เอ้ยทำไมมันกระตุกกระตุก เฮ้ย
กระตุกกู frame rate ตกมากเลยตอนนี้
frame rate กูวิ่งแค่20
ตอนนี้ frame rate กูไม่ขึ้นละ
<laughs> ไม่ขึ้นแหละ
ไอ้บุ้มจะเป็นอะไรนักหนาวิ่งแล้ววาบวาบวาบเนี่ย
มึงก็เหมือนกันอะวาร์ปวาร์ป
ตีมด้วยเบสบอลตะปูเนี่ย
ตีไม่ได้เว้ยนั่นมันไม้ไปบอกกู <laughs> นั่นมันของกูกูเพิ่งให้มึง
อะไรของใคร
ของใครของกู
ของกูอยู่ที่ใคร
โอ้ย ดี
ข้ามภูเขาไปไอ้ทางนี้โหใครแม่งพามั่ววะ
ทางไหน
นู่นดูแมปด้วยดูเดี๋ยวลูกศรดิ
เราอ้อมกันดีกว่า
อองไว้เร็ว โอ้ยโอ้ย FPS ตก
เนี่ยเรา
FPS ตก
วันนี้เราจะไปบุกเมืองครับเราเจอคนครับเรามีปืนครับแฮปมีปืนกี่กระบอก
กระบอกเดียว
<laughs> เหมือนกันยิงให้แม่นๆนะ
มึงอะใช้อาวุธหมดเกลี้ยงเลยกระสุนก็ไม่เหลือเลย
เอ้ยเราก็แค่ชำแหละกระสุน
แหละกระสุนเดี๋ยวว่าใช้ในทางที่สิ้นเปลืองวะ
เอ้ยใช้ในทางที่สิ้นเปลืองเว้ย <laughs>
ทำไมมึงวิ่งเร็วกว่ากูวะ
ฮะ ก็กูเลือดเยอะกว่ามึง เลือดกูเต็มหลอด
เรือกูยังไม่ถึงไหลเลยเพิ่งถึงกระสอบเอง เดินธรรมดาก่ะตามไม่น่าเหลือครึ่งอะเก็บไว้
เอ้ยมีก้อนหินอะฟันหินได้ป่ะเนี่ยจะเอาก้อนหิน แล้วพอตีเนี่ยอ้าวเฮ้ยทำไมกูอยู่ดีกูมีหินกับไม้เนี่ย
ตัดไม้
เหล็กก็มีด้วย ฟันมาทำไม
เอาไม้ค้าไปอ่ะเอาเม็ดบอล
มึงต้องใช้ขวานเหล็กขวานเหล็กอะมันต้องอยู่ในเมืองอะต้องไปสุ่มหาเอา พอดี
เดี๋ยวเข้าไอ้โลน
พอดีว่าผมไปสุ่มเอาครับไปเจอครับผมเลยได้บูทมา300หิน46เหล็ก28
เดี๋ยวเข้าไอ้หัวเกรียน
เฮ้ยกูหูไม่เกรียน เฮ้ย
ใส่หัวหัวไม่เกรียนอ่ะต่อยหน้าเลยต่อยตกต่อยตูด
อ๋ออ๋อ
จะมวยไทยกูเดินไปต่อยไปมา
หมัดมวยไทย จะมวยไทยจะมวยไทย เดี๋ยวมันมีคนแม่งยิงหมา
หาให้
ของ drop เต็มเมนเดต drop หมดเลย
เป็นเด็กกูมีอยู่ไม่เวนเด็กกูเก็บไปแล้ว ต่อยใครเนี่ยบอล
กูต่อยมึงเนี่ยกูต่อยโดนมึงทุกนัดเลยอ่ะ
กูก็โดนมึงหมัดเลยเนี่ย
มึงต่อยใคร
ทำไมมันสูงจังวะเริ่มจะเหนื่อยแล้วเนี่ย
แล้วของกูยังไม่วิ่งเลย
กูยังไม่ได้วิ่งเลย
นั่นมึงเดินเร็วกว่ากูวะ
กูอยู่สูงกว่ามึงอะ
เฮ้ยกูอยู่สูงกว่ามึง เฮ้ยเชฟได้ไงเรามาเปล่า
เอาหมัดเปล่าอะ
มันบอกว่าอะไรวะ
ไม่รู้
แม่บอกเจอไก่ป่าวะเจอไก่สองตัว
ไก่เหี้ยสองตัว เอาเป็นไรเป็นไรเป็นไรจะตั้งการแล้วจะตั้งการแล้ว
เฮ้ยครับลองเดินแบบไหนดีครับเดินแล้วกด control รัวๆเลย
เพื่อ
โชว์ล็อกโชว์ล็อก
เนี่ยตรงเนี้ยเป็นจุดเล็งที่แบบดีมากเลยอะ
แบบว่าถ้ามี sniper สารหนึ่งนะโอ้โห
เปียง เรียบร้อยโอ้โห
ลงดีๆด้วยอย่าเจ็บ ไอ้เหี้ยมันโดนเลย
โอ้ยโอ้ยสไลด์สไลด์
โอ้โอ้ค้างค้างค้าง
เอาค้างค้าง
โอ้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 
ค้างแล้วกูเอาเหี้ยเอา
โอ้โอ้กูหายขาละ
เฮ้ยทลายไม่หยุดทลายไม่หยุด
เอาเฮ้ยครับเป็นไร
คานไว้
เฮ้ยใครไม่บอกว่าอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
สกายอะไรวะ
People on Skype เอ้ย no Skype บอกกูไม่มี Skype ว่ะโชคดี ลงตามทางดีกว่าวะ
เฮ้ยนั่นมันเมืองใหญ่นี่หว่า
เมืองอะไรวะ อ๋อเมืองที่กูผ่านหน้ามาเมื่อกี้นี่ว่ะเฮ้ยมึงถือปืนมึงจะคกปืนดิ
เราเป็นเด็กหนุ่มพกปืน
ไอ้เกียร์เลย
อ้าวเกรียนแต่ก็มีปืนอยู่แล้วกัน
แกมีปืนกูก็มี
มีปืนอะไรปืนพก
ปืนพก
ปืนที่กูให้โอเค
ยิงหัวแตกได้แล้วกัน
กูมีปืนลูกซองมีอะไรไหมล่ะจะไฟไหมล่ะ อย่าเตะไม่ออกจากเกลียวก่อนแล้วอย่าปืนลูกซองใส่ไม่เงย
ตายดิอ่ะปืนกูมีอยู่นิดเดียว ลองดูดิบอสว่ามีใครอยู่ปะ
กูอยู่ขวาก่อน
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเวนมากเลยต้องกดถืออาวุธก่อนเลยดีกว่า
ถ้ามีกล้องนะยังพอสบายใจเว้ย
มีกล้องกูก็ใช้ดิอ่ะ
หันลงพื้นนี่โอ้โหแม่งวิ่งไม่ค่อยกระตุกเว้ยแต่หันไปข้างหน้าโอ้โหโคตรลื่นเนี่ย
FPS แม่งตกเลยอ่ะกูตกที่8แล้วเนี่ยเอาโอเคเอา 8
ของกูตกอยู่ที่27
กดดูได้ไงวะ
ฮะก็กูถ่ายคลิปแล้วกูเปิดดูอยู่เนี่ย
อ๋อ แป๊บเหรอ
ครับ
ถืออาวุธไปไล่เหี้ยถึงเมืองละ
เฮ้ย
มีรถบัสว่ะจะเข้าไปป่ะเพราะบางทีรถมันมีของ
เข้าไปหมดนั่นแหละ
เข้ามาแม่งมีคนเซอร์ไพรส์อยู่ถือปืนมาปรึ๊ดตายเงี้ย
ถือปืนมามึงก็โดนยิงก่อนเลยเดี๋ยวกูเป็นคนช่วย
นี่ช่วยเอ้ยมีเอ้ยอะไรอะ
โอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยนั่นมันเกาะใครแม่งมาเล่นก่อนแถวนี้
ใครไม่เอามา drop เล่นวะ
เอ้ยเราทุบดิอาจจะทุบติด
เฮ้ย ถ่ายรูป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 
เออได้ได้
ช่วยจะบ้าเลย
เอามา
เฮ้ยเข้าไปบ้านหลังนั้นก่อนสำรวจกันมีสองหลังเลย
ต้องเข้าไปในบ้านของเว้ยไม่
แถม ซอมบี้สองตัวเว้ยซอมบี้สองตัวสาม
สี่ต่างหากห้า หก
เดี๋ยววะ
หกตัว เจ็ด
เฮ้ย ทำไมอยู่ไกลๆไม่เห็นเยอะเอ้ยเห็นอยู่ไกลๆไม่เห็นนิดเดียวว่าไกลๆไม่โอ้โหเอ้ยกระ
แปดในบ้านอีก
โดดเข้าไปกระโดดเข้าไปในหน้าต่างเข้าได้เหรอในบ้านมีตัวหนึ่งเข้าไปลงแขกแม่งเลย
เออโดดไม่ได้
กระโดดนั่งดิเฮ้ยเอออย่างโง่ อ๋อ เฮ้ย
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 ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไร
เฮ้ย
เป็นไร
ทำไมมันมีตัวเดินมาวะค่อยๆย่องไปดีกว่า
สู้มันเลยดีไหมสู้มันเลย
เฮ้ย จะลงแขกเหรอ
เอ้ย
ลองเดินมาก่อน
เอ้ยถ้าอยู่ในเนี่ยได้ถ้าอยู่ในเนี่ยพอสู้ได้ไหมเอ้ยไม่ต้องละมันเดินออกไปละ
มันมารอบคิดด้วยดิดูแมปด้วยค่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ซอมบี้นอนอยู่
นั่นมันศพหรือว่าอะไร อ้าวเฮ้ยเป็นไรอ้าวแฮมหลุดอีกโอ้ดีแล้ว อ้าวแฮม
เน็ตหลุด
<laughs> แล้วพวกจะเกมไม่นะ
รอแป๊บ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจอยเข้าไปใหม่รอสักครู่
รอสักครู่ ตอนนี้กูรอสักครู่แล้วเนี่ยกูเจอซอมบี้เต็มเลยเนี่ย
เมื่อกี้ซอมบี้นอนแองแมงอยู่ข้างหน้ามึงเห็นว่า
กูเห็นอยู่กูเลยคิดอยู่ในใจเนี่ยว่ามันมีคนตบมันหรือว่ามันเป็นศพ เดี๋ยวกูเดินเข้าไปสำรวจก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยนั่นมันไม่ใช่ศพว่ะครับ
ใครวะ
ซอมบี้ที่ตายเออศพที่เดินได้
ก็ศพอ้าวเฮ้ยอะไรของมันวะ
<laughs> ศพที่เดินได้ ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ปั๊บมันคือชีพเลย
เป็นกูก็ไม่เสี่ยงจะเดินเข้าไปอ่ะ
เฮ้ยแต่ข้างในมันอาจจะมีปืนก็ได้
ปืนอะไรนะ ถ้าเกิดมึงเห็นเน็ตกูดับยาวมึงไม่ต้องบอกนะมีคนตัดเน็ตไปแล้ว
เพราะ
เพราะอะไรอ่ะมันก็ต้องมีเวลาปิดเน็ตมึงดิวะ
อือหือซอมบี้ท่านี้อะไรใช้ได้เลย เออ
จะได้เลยกูอยู่ไหนกูเนี่ย
โอ้โห อ้าวแฮบมึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
ยังไม่เกิดเลยมึงรอจุดเดิมไปแล้วกัน
กูก็ฆ่าซอมบี้ไว้เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยนอนตายกองเลือดอยู่เนี่ย
กองเรือชอบไปดิ
เออชอบมากเลยถุย ขอเดียวเขาไม่อยากให้มีคนมา
คนมาเซอร์ไพรส์ดึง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 ปรึ้ง
โดนยิงตาย
กลายเป็นว่าไอ้บทฆ่าเขาได้ถือปืนเร็วกว่า
เฮ้ยเราถือปืนเช้ามันเว้ยแต่ว่ามันอะ จริงก่อนเรา
เออไงพวกนี้แม่งมือไวกว่าเราทุกทีเลยเพราะอะไรก็ไม่รู้
มันกดตัวคิวไง กดตัวคิวเปลี่ยนปืนไว้
ปืนไวมากไอ้เหี้ยโอ้ม ก็ดีกว่าตัวเมื่อกี้โดนไล่กดยิงเกือบตายฮะกูวิ่งหนีออกมาได้
เฮ้ยไหนวะของรถบัสกูยังไม่เห็นมีสักอันเลย
ของรถบัสไม่มีเหรอ
ไม่มีเลยเนี่ยเดินรอบรถบัสแล้วเนี่ย
จำได้ว่าตอนที่เราเล่นของเก๊กันเจอกันตึมเลยไม่ใช่เหรอ
นั่นมันของเก๊แต่นี่มันของจริง
เออขอบใจที่บอกเตือน ปิด Google กัน เวลาโหลดเนี่ยนานมากเลยสำหรับกู
ตอนนี้กูกำลังตีซอมบี้แบบเงียบๆแหละ
ไปแบบตุ้มมาดิ
แบบซุ่มยุตีเว้ย
ตุ้มตบตี
มาเข้ามา
ไม่อยากเกาะซุ่มยิงใช่ไหมบอส
ใช่เรากลับมาจากเกาะซุ่มยิง เราต้องดูหน้าหลังครับจากตีซอมบี้เสร็จ
จะบ้ามึงจะเป็นทรงเยคิงหรือไงฮะมันจะเกาะซุ่มยิงเนี่ย
ใช่เราเป็นเกาะซุ่มยิง
โอเคมาแล้ว เชิญกูดิบอสเชิญกูดิ
แป๊บนึง
อยู่อันดับที่22
โอเค
เฉีย
รับ
ที่รู้ใครแม่งมา drop ของวะ
ดับอะไรเฮ้ยแฮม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 ครั้งครั้งครั้ง
มีน้ำกับ เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนึง ไม่สนอะไรแล้วตีแม่งเลย มึงเห็นกูได้ไงวะ
ฮะก็กูอยู่ข้างนอกอ่ะ <laughs> กูเห็นหัวซอมบี้มันเดินผ่านพอดีกูเลยทัก
อ๋อ นั่นแม่งใครมา drop ของวะ
ไม่ใช่กูนะ
เดี๋ยวมึงดู
ดับอะไร
มึงหันมาดิ
ฮะ
ใค
อ๋อของสปอน
รแม่ง drop ไว้เฮีย
ของมันสปอน
มีหมวกกันน็อกมาให้กูด้วย ไอ้โบด้านหลังด้านหลังอ๋อด้านหน้านี่วะ แปะแปะแปะ
แปะแปะสามทีตายถ้าเน้นหัวนะ
เยี่ยม นอนมันหักแห่ไป
เดินเข้าไปในบ้านดีกว่าในบ้านแม่งมีของ เนี่ย อ้าว
มี
เนี่ยศพตรงเนี้ย
ดิเมื่อกี้เจอขวดน้ำกับหมวกกันน็อก drop มาเมื่อกี้
ระวังนะเว้ยระวังเจออยู่ดีเจอซอมบี้
นั่นไงเจอแล้วข้างหน้า12 นาฬิกา
เนี่ยเจอลวดที่กูเก็บได้ตั้งหลายอันไม่รู้ไปทำอะไร เอ้ยหมวกกันน็อก เอ้ยโอ้โหน่ากลัวมากมึง เอ้ยกูขอหมวก
เก็บหมวกเขี้ยกูเจอแต่ไอ้นี่อ๋อ
กันน็อก
ใส่ดิแล้วก็ทิ้งกันเก่าไป
ไอ้โอ้โห
โน่ดูดีมีออร่า
นี่ค่อยคุมกันหัวหน่อยค่อยสบายหัว
น่ะ อีกาวเมื่อกี้เสียงก้างเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้โหหมวกนี้เฟี้ยวเยอะ
โอ้โห ไอ้นี่แม่ง
นี่
นี่เข้ากับชุดมากแม่งไอ้แถวนี้แม่งถิ่นหมวกนี่หว่าฮะเจอเอ้ยขึ้นชั้นสองดีกว่าขึ้นชั้นสองว่ะ
เฮ้ย กำลังจะขึ้นอยู่เนี่ย
ด้านขวาแม่งซอมบี้บานเลยเว้ย
แป๊บนึงเดี๋ยวขอจัดของก่อน โอเคไป
กูดูรอบๆแล้วกัน
เฮ้ย
มีซอมบี้กำลังเดินเข้ามาในประตูบ้าน
ไม่เป็นไรมันไม่ได้ยินเสียงหรอก
ไม่ได้ยินห่าเสียงหนึ่งติ๊ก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 
ไอ้เจ้าเนี่ยก็ย่องไป เฮ้ยข้างบนอะเพียบ
มั่นใจ
มั่นใจเพราะกูเห็นแม่งตั้ง 4-5 ตัวอยู่ข้างบน
ไหนวะ
เฮ้ยตรงนี้น่าจะมีของอยู่โอ้ยตกใจ
ตีมึงอะ
น่าจะมีของอยู่มั้งไม่มีว่ะไปดีกว่าขึ้น เราจะย่องทำไมเรามีอาวุธแล้วเราไม่ต้องกลัวเราเจอขนมเก็บ
ขนมครับเก็บครับ กูก็ต้องการขนมเหมือนกันเนี่ยเริ่มจะหิวแล้วเนี่ยนั่นไงซอมบี้อยู่ด้านล่างเห็นไหมไหนบอกไม่มีใครเห็น นั่นไงเดินมาวิ่งมาด้วย
มาเลยเดี๋ยวกูตีให้อ่ะไม่ต้องหรอกเดินผ่าน
เดินมาไปพอหันหลังมาไม่
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันกระป๋องโคล่ารูปหน้าคนน่าอร่อยจัง
บอกคนละรูปหน้าคน เอาเหี้ย
เอ้ยข้างหลัง
เอา
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันไขควง เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง เออสี่ตะไอ้ตัง เงียบ
ตังขนมเก็บ
อ่ะ
หมดแดก ขนมอยู่ไหนวะนี่ไง
เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่มันเนี่ยแฮมของเนี่ยแฮมที่เราเจอ
แดก
drop อยู่อ่ะอันเนี้ย
ศพพ่อ
เนี่ยอันนี้คืออะไรกูไม่รู้
อะไรวะ นี่ศพใครวะเนี่ยเขียนว่าอะไรวะโดนซอมบี้ตบตาย
เฮ้ย
นี่อะไร
เฮ้ยกระสุนปืน
ปืนอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไหนลองเอามาดูดิ ขี้ออกมาเลย ไม่รู้ว่ากระสุนอะไรแต่เก็บไว้ก่อน
เฮ้ยห้ามเอามาเดี๋ยวกูเก็บเอง
เอาไปเลยขี้ออกมา
ไปขึ้นบันได
โหตอนนี้รอบๆตัวแม่งแดงแป๊ดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรครับมันมาเราก็ช่วยกันตบครับเรามีสองคนแล้วนี่
หาเกือบตกเมื่อกี้
เฮ้ยขวาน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 
ไอ้กูขอ มีลวดแล้วแล้วกูเก็บเองกูมีอยู่อันนึง
เดี๋ยวกูเก็บเอง เดี๋ยวกูเก็บเอง
มีอยู่อันนึง
ได้เดี๋ยวกู drop ปุ๊บกูได้ไขควงมาใช้ด้วย
เก็บ ไอเทมจ๋า
เนี่ยตำรวจสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับคุณนายตำรวจ ขวานแรงวะล่ะ
กูยังไม่ได้ตีเลย
อ้าวกูลืม
ตีไปคนเดียวเลย
เฮ้ย
แยกสำรวจกันแยกสำรวจแยก
ขวานฟันหัวสามครั้งให้ขวานฟันหัวสามครั้งตายเน้นๆเฮ้ยกูเจอปืนว่ะ
สำรวจดีกว่า กูว่าเจอปืนว่ะ แล้วก็ยา
ปืนอะไร
painkiller เอาช่องเต็มไว้อะ
เอ้ยกูเก็บเองกูมี painkiller
เอามาถังน้ำมันด้วย
เฮ้ยถังน้ำมันเดี๋ยวกูเก็บเองกูมีช่องว่างเหลืออยู่อีกสองช่องพอดีเลย
กูนอนรอแล้วกัน
ซอมบี้อยู่ข้างล่างเต็มเลยนี่หว่า
เดี๋ยวดิเฮ้ย
เนี่ยถังน้ำมัน นี่มันอะไรอ่ะ
ไม่รู้กู drop มาเห็นแม่งไม่ค่อยมีประโยชน์เลยเดี๋ยวทิ้ง
เฮ้ยคิดดู ด้วย
กูนั่งรอแล้วกัน
use อ๋อมันเอาไว้คราฟของ ดอกแม่งเลยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อ๋อไอ้เจ้าที่ปาเรืองแสงเอาไว้เอาตัวรอด
มาเรืองแสงเพื่ออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวกูลองเช็คด้วยนะกระสุนปืนมีแค่10
ปลา
นัดฮะลองแยกออกมาหน่อยดิ
แล้วนี่มันอะไรที่มึง drop เป็นก้อนๆเลยเนี่ย
อ๋อกระสุน9 มม.ก็ใช้ได้นะกระสุนพก9 มม.
เขาเบิกโคเนี่ยมันถ่าน
โคเลยล่ะแม่งก้อนขนาดนี้เนี่ยนะ
ข้างนอกมีซอมบี้นอนอยู่อะ
ก็ออกไปเลย
ตรง ลงรถเลยอะ โอเคเน็ต
ต้องเดินออกไปวะเนี่ยเราก็ต้อง
เฟมเน็ต
เฮ้ย ลืมกินน้ำไงเนี่ย
ผมลืมกินน้ำลืมกินน้ำ
โอ้โห
ทำไมไม่กินให้มันเร็วกว่านี้หรอ เฮ้ยซอมบี้ว่ะซอมบี้ซอมบี้
เอ้ย ไม่เป็นไรเว้ยเราได้อาวุธแรงอยู่ในมือทั้งคู่แล้ว
ขวานนี่อ่ะขวานซามูไรก็พอ
สมุไรดาบแม่งโคตรใหญ่อะ ระวังนะตรงเนี้ยกด C ไว้เลย
กดแล้ว ฟันกูไม่ทำไมอ่ะ
<laughs> กูช่วยเฮ้ยไปไหน
อยู่ข้างนอก มีหมวกกันน็อกว่ะบอสข้างนอกมีหมวกกันน็อก แต่จะผ่านซอมบี้ไปอีกเยอะเลย
ไม่เป็นไรกูฝ่ายเอง ฟัน2 ทีฟัน3 ทีห้ามกลางหัวฟัน3 ทีตาย เดี๋ยวกูล่อห้าม เดี๋ยวกูล่อ เฮ้ยเฮ้ยห้าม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 
วิ่งก่อน
โอ้ยกูโดนแทนไอ้เหี้ยหนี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 
ไอ้เหี้ยนี่หนีไม่บอกกู โดนไป
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
วิ่งวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีทำไมกูมีอะไรขึ้นแดงๆเนี่ย
เฮ้ยกูมีเหมือนกันอะไรก็แดง
วิ่งวิ่งเลยอ่ะวิ่ง โอ้ยวิ่งยาวแล้ววิ่งยาวแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย ห้ามอย่าใช้ bandage ด้วยกันรอก่อน
จะบ้าไหมพี่
เฮ้ย กูมี bandage
วิ่งหนีก่อน เราที่สงบก่อนไม่ใช่ไอ้นี่ เข้าบ้านเข้าบ้าน ไอ้เข้าบ้านก็โดนดักอยู่วะ วิ่งยาวก่อนวิ่งยาวก่อน
เฮ้ย ใช้ bandage อ้าวแฮมมาเดี๋ยวกูใช้ bandage ฮะ
เนี่ยกูเนี่ยนะ
หนีตอนนี้หนีกัน
หนีก่อนแล้วไม่มาใช้น้ำพอกันตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยระเบิด เก็บ
แฟลชไลท์ฮะแฟลชไลท์
เฮ้ยข้างหลัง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 
วิ่งก่อนบอสเดี๋ยววิ่ง เอ้ยเราควรจะยิงไงดีไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าดีกว่าอย่าเปลืองกระสุน
โอ้โหปืนกระสุนแม่ง วิ่งมาแนวสวยมากเลยทางตรงเลย
เฮ้ยแฮมแฮมแฮมขึ้นรถทหารขึ้นรถทหารให้ได้
วะอ๋ออันนั้นอะ
เออขึ้นรถทหารแล้วเราก็ฟันมันจากบนหัว
เก็บอาวุธก่อน
อาวุธมีอะไรนะ
เก็บอาวุธก่อนมันวิ่งช้า
เออกูเก็บเหมือนกัน ถ้าโดดได้ก็ดีนะถ้าโดดไม่ได้ก็เฮงซวยไปเลย โอเคขึ้นได้เยี่ยม
แล้วทำไมกูขึ้นไม่ได้
มึงก็วิ่งแล้วกระโดดไปป้าย
เอ้ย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  เอ้ยเอาจริงกูขึ้นไม่ได้ ไอ้บอสตีไว้ตีไว้ตีไว้ กูอยู่หลัง
เฮ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
มึงไม่โดนฟันไม่ใช่เหรอ เอาตัวรอดไปตัวรอดไปทำไมมันไม่ตายวะ โอ้โหแม่งตบกูแล้วแม่งตบกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนี อะไร
ดีแล้วกูตายเลย ไอ้บอสฟันไว้ฟันไป
กูไม่ไหวแล้วโอ้
มันไม่หมดวะ
ไม่หมดใช่ไหมกูวิ่งจะวิ่งกูนึง วิ่งโดน
มึงก็เล็งหัวดิยิงมั่วดิ เอออย่างโง่เออเออเออกูใช้ปืนยิงแต่แรกก็จบไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ต้องมานอนตายตรงนี้หรอก
เอาใครไม่ถอดตายอะตัง
นี่เก็บตังค์เนี่ยเก็บเพลินเลยมึง
โอเค เฮ้ยขวานเฮ้ยเก็บไว้เก็บไม่ได้ติด
เอาอดแดกอยู่ใต้รถ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเก็บน้ำ กูมีหมวกให้มึงอยู่แล้วครับมึงไม่ต้องกลัว ก็สน ปืนพกปืนเลยเนี่ย กินน้ำก่อน
ไม่รู้อ่ะ กูมีอาหารอยู่เยอะเหี้ยเลย
เอาหมวกดรอปดีกว่าไอ้เหี้ย
<laughs> ดอกไว้ แล้วแม่งจะมีใครมาเก็บวะ
ไม่มีหรอก
เน็ต
อันนี้ของใครเนี่ย
ไปซอมบี้กูเนี่ยไม่มีของใครแล้วนอกจากของกู โดนซอมบี้ตบตายไงกูไม่น่าคำเสือกเลยกูน่าจะถือปืน
อันนี้อะไรวะเนี่ย
แล้วใครคนแล้วหมาตัวไหนบอกว่าอย่ายิงปืนไว้ไอ้เหี้ย
แล้วก็กูคำนวณไว้แล้วไง อยู่ดิ
เล่นตัวผู้หญิงมากดีกว่าอาจจะวิ่งเร็วขึ้น
ครับผม ครับเดี๋ยวก็จะเลิกแล้วนี่ อ้าว เฮ้ยแฮมกูหยิบของไม่ได้
มันก็หยิบไม่ได้อยู่แล้วไงอดแดกจ้ะ
เฮ้ยเสร็จเลย
เดี๋ยวว่าการที่เราปั๊มของมากดูเหมือนว่ามันจะไม่มี item drop ตอนที่เราสร้างตัวละครใหม่วะ แต่ตอนนี้กูไม่ เริ่ม
มีแค่ไฟฉาย
มันมีแค่ไฟฉายอาหารจะไม่เริ่มไม่มีแล้ว เอา bandage มาอัน
โอเค
เอา bandage มาอันนึงโอเค เขา
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ยังไม่ได้เข้าเลยเฮีย
เป็นอะไรตายวะ
<laughs> อยากรู้ก็อ่านดิโดนซอมบี้ตบตายเฮีย แม่งน่าจะถือปืนยิงกว่านี้เพราะไอ้ปืนที่กูถือแม่งเงียบนิดนึง
เออแล้วมึงโง่แบบวะ
โอ้โหทำไมวะแล้วหมาตัวไหนบอกจะยิงปืนอ่ะ
<laughs> ก็กูไม่ได้คำนวณไง ตอนแรกคือแม่งจะมาตัวเดียวไงที่ไหนได้แม่งกลับมายกฝูงเลย เอ้ยกระทะเอ้ยเชือกที่ว่าโทษที โอเค เอาแอมหลุดไปแล้วดีแล้ว หมวกของหน่วยสว่านหรือเปล่าหมวกของหน่วยสว่าน
หลุดไปแล้ว
เออ เกือบดับแล้วเนี่ยไขควงไว้ทำอะไรวะเนี่ย
ไปไว้ตีหัว ไม่เป็นไรไว้ดีแล้วเก็บเบสบอลธรรมดาไว้อยู่กับตัว
กูเก็บไว้อยู่ในตัวกูแล้วเนี่ยเบสบอลของมึงอ่ะ
เบสบอลหนาวกลัวเบสบอลไม้มาตีธรรมดาก็พอ
เออ โอเคกูได้ถังน้ำมันหนึ่งอันก็ดีหน่อย
ได้ถังน้ำมันมาแต่ไม่มีรถเอาไว้เติมมาดิ
เออถังน้ำมันแล้วมันต้องไปเอาน้ำมันจากที่ไหนวะเนี่ย
ถังน้ำมันก็เอาน้ำมันจากไหนล่ะ
จากชักโครกไง
<laughs> ดีเลยอะ แบบ
ดีแล้วไม่มีผู้กล้าผู้กล้าเรากลับบ้าน
กูกล้ากลับบ้านไปแล้วนอนตายหาอยู่ กำลังจะเกิดใหม่โดยการแปลงเพศ
<laughs> ผู้กล้าเราแปลงเพศ
ไม่มีตัวละครใหม่ตั้งหลายตัว
แม่เอ้ยเก็บขวานไม่ได้เครียดจะเก็บขวานให้แฮมขวานแม่ง damage แรง
ขวานแม่งอยู่ใต้รถไอ้เหี้ย
เอ้ยเนี่ยอะไรวะ อะไรวะเมื่อกี้มึงก็จะหยิบได้ อะไรวะหยิบได้ปะวะ อ่าดิ กดตัววีดิ อ๋อเดี๋ยวสวิตตบตาย
ตัวซอมบี้ตกตายอ่านได้จังไรแมนมาก
เฮ้ยใส่ใช้แม่เดชช่วยเนี่ย โหมา โอ้โอ้โอ้ยโดนคนยิงโอ้โดนคนยิงโดนคนยิง
ตายไป
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเกือบตายเกือบตาย โอ้ หาที่ซ่อนหาที่ซ่อนหาที่ซ่อน
อันนี้ตอนนี้เกิดแล้วเนี่ย
ออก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 
โอ้โอ จะบอกว่าตอนนี้เกิดล่างเลยวะ
อย่าต้องออกก่อนต้องออกก่อนเดี๋ยวกูโดนยิง
จะย้ายเซิร์ฟไหม
ยายเซิร์ฟดีกว่าเดี๋ยวกูโดนยิงตาย
ย้ายเซิร์ฟดีกว่า
ครับ
ไปเซิร์ฟที่คนน้อยๆอ่ะ
เออ
แบบพยายามที่แบบให้น้อยที่สุดเลยอะ
กี่คนเซิร์ฟอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะมึงลองหาไปเรื่อยๆแบบคนน้อย เดี๋ยวพอ
น้อยเนาะ30ขึ้นหมด30ขึ้นหมด
นั้นลองไป แถวอื่นบ้างดีกว่า
เออลองไปแถวอื่น
แบบไอเกมไอตรงเพย์เกมอะ
นี่เท่าไหร่อะพี่เกมอ๋อไปแบบอื่นได้เลย
ตอนนี้ตัวกูนอนแอ้งแมงละรอเวลาอีกไม่กี่นาที
ตัวแรกเป็นไงวะ อยากเห็นจัง เฮ้ตัวเราคือชีพแล้ว โอเคนะขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ครับและตามติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ เอาละครับคลิปนี้ขอจบกันไปแค่นี้นะแต่ติดตามคลิปหน้าเลยครับสวัสดีครับ